สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่ม เอ ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้จะมารายงานผลปฏิบัติการที่ สาม นะครับ การทำแผนที่การใช้ที่ดินนะครับ ด้วยการเข้าวงรอบด้วยวิธีการวัดมุมภายในด้วยกล้อง ธีโอโดไลต์นะครับ ก็สมาชิกในกลุ่มนะครับ จะมีนางสาววรภา ปกามาศครับ นางสาวปวินทิพย์พึ่งสถิต นาย Pongsathorn KONGKA นายสุพนัทเชิดชู นายชนอรัญจีสะอาดครับ แผนการสำรวจนะครับ ศึกษาแผนที่สังเขปนะครับ และตารางคำนวณของโซนตนเองนะครับ คำนวณค่ามุมภายในนะครับ และปรับแก้ค่ามุมภายใน คำนวณค่าอาซิมุตนะครับ แนววงรอบ คำนวณปรับค่าความคลาดเคลื่อนด้วยวิธีการ Compass Route นะครับ หาค่า accuracy ratio นะครับ หาพิกัดจุดเก็บรายละเอียด บันทึกพิกัด x y ในโปรแกรม Excel นะครับ เป็นไฟล์ ซี เอส ยู ทำแผนที่ในโปรแกรมนะครับ คิว จี ไอ เอส และนำมาเปรียบเทียบแผนที่ของปฏิบัติการที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่สังเขปนะครับ วงรอบปิดแบบบรรจบตัวเองนะครับ หมุดวงรอบทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ รวบรวมระยะทางวงรอบปิดแบบบรรจบนะครับ ตัวเองมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบสี่จุดสามแปด เมตรครับ รายงานผลการคำนวณขั้นตอนที่สองนะครับ คำนวณหามุมภายในครับ ผลรวมมุมภายในนะครับ มีค่าเท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบจุดเก้าหก เปรียบเทียบกับ n ลบสองนะครับ คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ที่ยอมรับให้มีได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับไม่ได้ครับ เพราะมีค่า error เกินค่า permissible error นะครับ นี่เป็นค่าปรับแก้มุมภายในนะครับ นี้เป็นมุมอาซิมุตแนววงรอบครับ ปรับแก้ค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ด้วยวิธี Compass Route นะครับ การคำนวณค่า accuracy ratio นะครับ ผลออกมาได้ หนึ่งครับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดยี่สิบห้า ครับ ถือว่าไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ครับ หาพิกัดจุดเก็บรายละเอียดนะครับ ทำแผนที่ด้วยโปรแกรม คิว จี ไอ เอส ครับ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะครับ สาม สามร้อยสิบห้าจุดสี่สี่หนึ่ง เมตรนะครับ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับบทปฏิบัติการที่สองกับบทปฏิบัติการที่สามครับเปรียบเทียบแผนที่ บท แผนที่มีความคลาดเคลื่อนนะครับ ที่จุดที่คลาดเคลื่อนนะครับ บริเวณหมุดที่แปด ถึงสิบสี่ครับ สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบครับผม เครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำงานนะครับ ใช้โปรแกรม Excel นะครับ ในการคำนวณหาค่าต่างๆครับ โปรแกรม Word ในการทำรายงานครับ ใช้โปรแกรม คิว จี เอส ในการทำงานทำแผนที่นะครับ ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ และ Discord ในการพูดคุยสื่อสารครับ ใช้แอปพลิเคชัน Zoom ในการถ่ายคลิปวิดีโอ ใช้โน้ตบุ๊กในการทำปฏิบัติ ปฏิบัติการนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ ได้ได้เรียนรู้ระบบการทำงานของกล้อง Theodolite ครับ รู้วิธีการคำนวณหาค่ามุมต่างๆครับ ช่วยเพิ่มทักษะการใช้โปรแกรมต่างๆ ให้ชำนาญยิ่งขึ้น เพิ่มทักษะการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันภายในกลุ่มครับ มีพัฒนาการในการทำงานแบบกลุ่มมากขึ้นทำให้มีทักษะในการทำงานร่วมกันเพิ่มขึ้นครับผม อุปสรรคที่พบนะครับ ความชำนาญในการใช้งานโปรแกรม Excel ครับยังไม่เพียงพอทำให้ดำเนินงานได้ล่าช้า การแบ่งงานยังไม่ลงตัวครับ เท่าที่ควร เพราะงานเป็นการ ทำแบบต่อเนื่องครับ แล้วแต่ละคนอยู่คนละที่กันทำให้งานไม่ต่อเนื่องครับ เวลาในการทำงานน้อยครับ ข้อคิดในการทำงานนะครับ ทำ ทำความเข้าใจบทปฏิบัติการเพื่อเรียบเรียงขั้นตอนในการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้นครับ การสื่อสารกันให้เข้าใจภายในกลุ่มก่อนที่จะลงมือปฏิบัติการ เพื่อลดความผิดพลาดลงครับ แบ่งเวลาพักเล็กน้อยครับ เพื่อลดความตึงเครียดภายในกลุ่มระหว่างปฏิบัติการ แบ่งหน้าที่สมาชิกในกลุ่มเท่าๆกันครับ เพื่อไม่ให้แต่ละคนในทีมครับทำงานหนักจนเกินไปครับผม ก็วันนี้ผมตัวแทนจากกลุ่ม เอ ศูนย์ สาม นะครับขอจบการรายงานบทปฏิบัติการที่สามเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ